บอกแล้วว่าชอบสไตล์แบบมินิมอลมินิมอลอะ
คนละอารมณ์ สวัสดีครับ
เฮ้ยตกลงขายยาดองหรือขายกาแฟ
ขายเครื่องดื่มของพระเจ้าครับ
โอ้อะไรนะ
The Drink of God ผมมี The Drink of God นะครับ เป็นเครื่องดื่มที่ผมคิดขึ้นมาเอง อร่อยมากต้องลอง
เอาแบบกินแล้วไปกินร้านอื่นได้นะ
รับประกันเลย อร่อยมาก สักครู่นะครับพี่
มา อะไร Drink of God อะไรวะ
The Drink of God เป็นเครื่องดื่มผมคิดขึ้นมาเอง
อ่ะมา
เป็น feel แบบสดชื่นสดชื่นเป็นน้ำส้มคั้นผสมสตรอเบอรี่มีหลายอย่างอยู่
กาแฟใช่ไหม อ่ะมา โอ้โหต้องมี music ด้วยว่ะ
สร้าง feel กัน
ทางเขายาบุรี ให้เธอได้สุนทรีที่สันไร อากาศดีที่สุด มัวแต่ฟังใครเขาพูด นคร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 ที่ธรรมราชนคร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 ที่ธรรมราชนครนเน็ต ใจไม่เคยไปต่อรองใคร หายใจคุณก็คุ้ม เก็บความที่ชุ่มกลับฟ้านคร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 ที่ธรรมราชนคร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 ที่ธรรมราชมากับฉันสนุกกันได้ทั้งวันไม่เคยสุขสันต์ของมาไล่ของผมจะคือของว่า
ครับ
ชื่อว่าอะไร
ใครก็ฟังเลย
ความอันนี้ชื่อว่า The Drink of God ครับ เครื่องดื่มของพระเจ้า
Drink of God ที่ร้าน
จากร้านความสุขอยู่ที่ใจครับ
ความสุขอยู่ที่ใจ
ขอบคุณมากเฮ้ย
ว่าทุกการ